ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นพระที่ องค์นี้ สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่ ปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ พระนี้ก็ ทรงจำลองมาจาก องค์พระประธาน ในอุโบสถ วัดระฆังนะครับ เป็นพระพิมพ์ทรงใหญ่ครับ พิมพ์ประธานทรงใหญ่ สวยงามครับ พระพิมพ์นี้ ที่เคยคนที่เคยพบเคยเคยเคยพบเคยเจอนะครับ ก็คือมีมีพิมพ์ทรงเล็กด้วยครับ พิมพ์เล็กก็มีนะครับนะครับ แล้วก็ มีสังกติแล้วก็ไม่มีสังกตินะครับนะครับ แต่พิมพ์องค์ทรงใหญ่นี่จะไม่มีสังกตินะครับ คือไม่ชัดครับ มีแต่ไม่ชัดนะครับ ไม่ชัด มีแต่ไม่ชัด แต่องค์ทรงใหญ่นะครับ องค์ใหญ่นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็มีเส้นนิสนะบางๆนะครับ บางๆเล็กๆนะครับนะครับ ทรงใหญ่ พระนี้ก็สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับ ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ ส่วนผสมของข้าวสุก กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์นะครับ น้ำมันตังอิ้วนะครับ แล้วก็ปูนเปลือกหอยนะครับ แล้ว มีแร่ธาตุกสิทธิ์ผงศักดิ์สิทธิ์ผงพุทธคุณของท่านครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมลองขยายด้วยกล้องพันพัน เอ็กซ์ พันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระเป็นแบบลักษณะไหนนะครับนะครับ นี่คือด้านด้าน นะครับ นี่รูปทรงท่านครับ ดูดู ดูถ้าเราจะเล่นเราจะดูพระสมเด็จคลังนะครับ เราพยายามดูนะครับ บางองค์ก็ชัดนะครับ มีเส้นเส้นพระสอนะครับ ดูนะครับ ลำคอจะมีเส้นนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นนะครับ คือคือจำลองแบบมาจาก พระ พระประธานยิ้มฟ้าในอุโบสถวัดระฆังนะครับนะครับ พิมพ์จะทรงใหญ่ครับ พระพักตร์ท่านใหญ่ ใบหน้าใหญ่ พระพระเกศจะเป็นกลวยนะครับ แหลมๆนะครับ นี่คือรูปทรงนี้เป็นพระ พระประธาน ยิ้มรับฟ้านะครับ ดูรูปแบบนะครับนะครับ จะคล้ายกันแต่ว่า องค์นี้จะสังกติจะไม่ไม่ไม่เห็นบางๆยาวๆครับ บางๆยาวๆนะครับ คือไม่ชัดเจนเหมือนเหมือนอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ แล้วก็มีพิมพ์เล็กลงมาก็มีนะครับ พิมพ์เล็กก็มีนะครับ นะครับ พิมพ์เล็กก็มีนะครับ นี่ครับ นี่คือหนังสือวัดระฆังนะครับ นะครับ นะครับ องค์ใหญ่นะครับ ลำแขนใหญ่ องค์ใหญ่ แล้วก็ ลำคอท่านจะมีเส้นนะครับ มีเส้นนะครับ นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ท่านพยายามสังเกตไว้นะครับ สังเกตไว้นะครับ สังเกตเล็กๆน้อยสังเกตรายละเอียด เพราะว่า พระยุทธนี้เป็นของช่างหลวงสิบหมู่นะครับ ช่างหลวงสิบหมู่ท่านได้แกะแม่พิมพ์นะครับ ใช้แกะแกะแม่พิมพ์นะครับ คือเอา ไปนั่งแกะคือในองค์พระประธานนะครับ แกะนะครับ แกะเป็นแม่บล็อกแม่พิมพ์ออกมานะครับ แล้วก็เอาลงมากดลง ในในเนื้อพระนะครับนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับองค์ใหญ่ล่ำนะครับทุกอย่างเหมือน ก็คือเราก็มีตำรานะครับ มีตำราให้ดูครับคือเราก็เทียบเคียงมาหลายหลายแบบนะครับนี่ครับตำราวัดระฆังเล่มใหญ่มีเล่มเล็กมีหมดครับมีเหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับมีหมดครับเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะครับ ว่าเปิดให้ดูเลยครับแต่ว่าเทียบเคียงนะครับ เทียบเคียงเลยนะครับจะได้จะได้มั่นใจครับเนี่ยหนังสือเล่มใหญ่เลยครับจะเห็นชัดๆครับ ใหญ่ไหมครับดูดูมีเส้นคอนะครับไหมครับพระพักใหญ่ดูพระเกียรติท่านครับเหมือนกันเลยครับดูพระเกียรติท่านครับเหมือนกันเลยครับพระพักใหญ่มีเส้นคอนะครับเห็นไหมครับลำองค์ท่านใหญ่ครับแขนใหญ่แขนใหญ่นะครับมีสังกติบางๆนะครับแต่ถ้าเราไม่ไม่สังเกตไม่เห็นครับแต่ยาวคือแสงสิงสามนะครับนี่ครับ นะครับไหมครับชัดเจนไหมครับ นี่ครับ คือส่วนมากเขาต้นแบบเขาจะคนแกะพิมพ์สมัยก่อนเขาก็จะไปแกะเอาก็ไปนั่งดูนะครับนั่งดูใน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 พระพุทธรูปพระพระพระพุทธรูปหลายที่นะครับในในในอุโบสถนะครับท่านก็แกะนะครับเป็นต้นแบบนะครับนะครับ สวยไหมครับนี่นะครับ ต่อมานะครับ เนี่ยดูด้านหลังด้านข้างครับดูครับแล้วข้างหลังข้างๆนี่จะเป็นคลื่นๆนะครับเห็นไหมครับจะเป็นคลื่นๆนะครับดูไว้ครับ ในของวัดระฆังก็จะคลื่นๆอย่างนี้ครับความเหี่ยวหดนะครับ เขาจะขึ้นแล้วขาวๆในพวกแคลไซต์ครับ นะครับจึงขึ้นอย่างนี้ครับแต่ทีนี้เราก็ดูวัดระฆังอีกทีนะครับดูด้านหลังของพระสุรฆังเขาจะเป็นคลื่นๆนะครับนะครับ แต่องค์นี้เขาสวยครับเขาสะอาดนะครับไม่ได้ลงรักครับถ้าลงรักเขาจะออกดำๆนะครับนะครับส่วนมากเขาจะเป็นพระลงรักแล้วเอามาลงให้เราดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงให้ดูอีกนะครับ ขาวๆครับขาวๆพวกนี้ขาวๆคือแคลไซต์นะครับ ครับนี่คือขาวๆพวกแคลไซต์นะครับเห็นไหมครับแคลแคลไซต์ครับเป็นแผ่นนะครับดูครับขึ้นหนาเตอะนะครับนี่ครับถ้าเอาถ้าไปเข้าเครื่องเซมนะครับเจาะไม่ลงครับเขาบอกความหนาแน่นไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมครับความหนาแน่นนะครับดูไว้ครับ เนี่ยครับความหนาแน่นของแคลไซต์ครับนี่เรายังไม่เกาะ scope นะครับเราใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ อยู่นะครับนะครับ นะครับ ดูครับความหนาแน่นครับ นั่นคือผ้านี้ที่ผสมปูนเปลือกหอยนะครับกับข้าวสุกกล้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับน้ำมันตังอิ้วจะเป็นลักษณะสีอย่างนี้นะครับดูไว้นะครับนะครับท่านจะเข้าใจครับนะครับ น้ำมันตังอิ้วกับน้ำน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งไม่เหมือนกันนะครับน้ำว่านเกสรพวกน้ำว่านอีกแบบหนึ่งนะครับนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้ครับ นี่องค์พระด้านหน้าครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมีเส้นลำคอครับมีเส้นพระศอนะครับเห็นไหมครับเส้นพระศอเห็นชัดไหมครับนะครับคือหลังจากนั้นพระพักใหญ่ดูพระเกียรติท่านครับเหมือนในในรูปเหมือนในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพยายามดูนะครับแล้วมีหลายพิมพ์นะครับ ท่านเอาพิมพ์พระประธานรูปพศสิบสี่นะครับสร้างสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับถ้าเป็นองค์เป็นพระพระประธานนะครับมีเส้นนี้สีนะและไม่มีสีนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ส่วนมากจะเอารูปแบบของพระประธานในวัดระฆังนะครับเอามาเป็นต้นแบบแกะนะครับ แล้วก็มีหลายพิมพ์นะครับหลายพิมพ์มีพิมพ์เจดีย์มีพิมพ์ใหญ่ทรงใหญ่มีพิมพ์อ่า พวกพิมพ์เสียดมพวกนี้ทั้งหมดแหละครับพวกที่ว่าที่เขาตั้งฉายากันนะครับนะครับ ดูไว้ครับ มีหลายพิมพ์นะครับ รับรองสร้างที่วัดระฆังไม่เอาพิมพ์ที่อื่นมาไม่เอาไม่เอาพิมพ์อื่นน้อยครับเพราะเป็นพิมพ์นิยมครับนะ เพราะพิมพ์พิมพ์พระประธานยิ้มรับฟ้าพระพระพระประธานในอุโบสถเนี่ยคือพระพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าท่านทรงนะครับท่านมาทอดกฐินนะครับท่าน เขาบอกว่าไปวัดไหนก็ไม่มาก็ไม่เหมือนมาวัดวัดระฆังนะครับเพราะว่าเห็นพระประธานยิ้มรับฟ้าท่าน ท่านท่านเห็นแล้วมีมี ปลื้มปิตินะครับนะครับ นะครับ ก็ต้องเอา พิมพ์เวลาช่างช่างหลวงช่างสิบหมู่เขาแกะเขาต้องเอารูปแบบของ พระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ เพราะพระนี้สร้างในสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ คือพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่ท่านมีทรงมีอายุสิบเก้าพรรษาสิบเก้าพรรษาสิบเก้าปีนะครับ นะครับ ครับลงขยายให้ดูนะครับ ลงขยายด้วย หนึ่งพัน หกร้อยเอ็กซ์ นะครับนะครับภาพนี้สร้างปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ นะครับก็ท่าน ท่านก็คงมีอายุประมาณสิบแปดปีและย่างสิบเก้าปีประมาณนี้ครับสิบแปดย่างสิบเก้าปีนะครับเพราะว่าท่านขึ้นของราชอายุอายุท่านสิบห้าปีนะครับก็คือ ภาษาเรานะครับพูดภาษาเราครับเพราะท่านขึ้นของราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าขึ้นของราชปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับก็อายุสิบห้าปี สิบห้าปีเพราะพระนี้สร้างปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับก็อายุสิบแปดปีนะครับสิบแปดปีนะครับ พอพอปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้า ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรีท่านก็ สิ้นชีพมรณภาพหรือสิ้นชีพแบบพิสักใสนะครับ ดูนะครับตอนนี้เราจะขยายด้วยครับตั้งกล้องเรียบร้อยครับเห็นไหมครับเส้นพระศอท่านจะมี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 เส้นนะครับนะครับเห็นไหมครับ ดูไว้นะครับนะครับ แล้วเป็นตามทรงรูปแบบของพระพระประธานในอุโบสถนะครับ นี่ครับดูไว้ครับ ดูการเสื่อมสภาพนี่คือเราดูการเสื่อมสภาพนะครับคือของเก่าโบราณต้องมีการเสื่อมสภาพทุกอย่างโลหะแม้จะทองคำนะครับโลหะทุกอย่างครับมีการเสื่อมสภาพหมดแล้วครับนะครับ มีการเสื่อมสภาพมีเล็กมีน้อยก็ต้องมีครับนะครับแต่มีแม้จะทองยังมีสนิมเลยครับนะครับทองตะเก่านะครับ ดู นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับนี่คือการเสื่อมสภาพครับเพราะว่าเขามีที่เป็นเม็ดสีน้ำตาลเขาหลุดลุ่ยออกมาเขาแคลไซต์ก็ขึ้นมาทับถมแทนแล้วก็มีกระจัดกระจายออกมาครับนี่ครับนี่คือการเสื่อมสภาพหลักธรรมชาตินะครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับ พื้นฐานวิธีดูของเก่าโบราณนะครับนะครับ ท่านไม่ต้องไปดูอะไรนะครับดูการเสื่อมสภาพอย่างเดียวนะครับมีการงอกขึ้นมานะครับงอกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับนี่ครับ งอกขาวๆจากเพราะพระเขาเอาอะไรเอาอะไรสร้างก็ปูนเปลือกหอยครับเขาข้าวสุกมันจะขึ้นอย่างนี้ครับนะครับขึ้นอย่างนี้ครับเหมือนเกล็ดหิมะนะครับเหมือนน้ำแข็งนะครับ สะท้อนนี่เกล็ดนะครับวาวๆพวกนี้ครับ นี่คือปูนเปลือกหอยปูนเปลือกหอยครับ มันจะขึ้นไม่เหมือนปูนหินภูเขานะครับนะครับแล้วก็น้ำมันตักอิ้วพวกนี้ครับก็จะขึ้นไม่เหมือนน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับนะครับบางทีผมบรรยายเข้าไปบรรยายรวมมีปูนมีน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมันตักอิ้วนั่นคือเรา ขยายรวมว่าพระสุรคังจะมี มีส่วนผสมแบบนี้บางคนก็ไม่เข้าใจฟังไม่หมดดูไม่จบนะครับนั่นแหละท่านก็ได้แค่นั้นนะครับ เราบรรยายแบบโบราณนะครับดูครับนี่เขาเสื่อมสภาพหลุดออกมาครับเป็นหลุมนะครับแล้วก็จะงอกนะครับเริ่มจะงอกออกมาครับเนี่ยการงอกนะครับก็จะปิดมาเรื่อยงอกออกมางอกมาก็จะปิดต่อไปจะปิดหลุมนี้ครับนี่ครับนี่เขาเริ่มจะปิดหลุมแล้วครับเห็นไหมครับดูไว้ครับเนี่ยเนี่ยวิธีการดูธรรมชาตินี่ครับนี่ครับเนี่ยธรรมชาติของของเก่าโบราณ เพราะเขาบอกว่าพระสุรคังงอกได้นี่ครับก็เกิดจากปูนเปลือกหอยครับปูนหินภูเขาพวกนี้งอกได้หมดนะครับแล้วก็เป็นยิ่งมีดินหินศิลาที่คุณพวกนี้ครับ นี่ครับนี่เขางอกปิดแล้วครับ นี่ครับอันนี้คือถ้าเขาขึ้นก่อนขึ้นนานๆเขาจะเป็นอย่างนี้ครับครับเขาก็จับตัวเป็นก้อนแบบนี้ครับนี่ครับนี่ครับ ตกผนึกนะครับเป็นก้อนเป็นเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเราก็ดูบางคนชอบดูมวลสารครับอันนี้การเปลี่ยนแปลงเราดูจบแล้วนะครับ เราเขาสั้นๆก็พอครับ นี่นี่มวลสารครับนี่มวลสารนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมวลสารบางคนชอบดูแบบนี้ ชอบดูแบบนี้ให้เขาดูแบบนี้ครับ ลักษณะปูนเปลือกหอยเป็นลักษณะนี้ครับผ้าจะสวยใสนะครับ ใสดูครับมีผงดำเยอะนะครับ เนี่ยผงดำผงพิเศษนะครับ เนี่ยผงพุทธคุณผงนอกผง นี่ครับ พวกนี้ว่านครับ แล้วก็ช็อกเหลืองพวกนี้ครับ เหี่ยวหดหมดแล้วครับ เนี่ยพระแท้ก็จะเหี่ยวหดแบบนี้ครับเหี่ยวหดไม่มีรูปไม่มีตายตัวครับจะเหี่ยวหดมีสูงมีต่ำไหมครับมีสูงมีต่ำเป็นหลักธรรมชาตินะครับนะครับ ขึ้นแบบหลักธรรมชาติเนี่ยคือหลักธรรมชาติ ดูไว้ครับนี่คือหลักธรรมชาติไม่มีการแต่งเติมไม่ใช่เอาฝีมือมนุษย์มาทำมาใช้กดน้ำยามากดมาหมักมาให้มัน เก่าให้เป็นของเก่านะครับไม่ใช่ครับต้องรู้ครับเนี่ยขึ้นธรรมชาติก็จะมีแคลไซต์หนาๆทับถมครับขาวๆพวกนี้ครับ เนี่ยทับถมขาวๆพวกนี้ครับ แคลไซต์นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้สโคปให้ดูครับไม่ใช่สีนะครับนี่ครับใส่เหลือบๆเป็นเม็ดๆยิบยิบยิบนะครับยิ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 บนะครับเนี่ยเนี่ยพวกนี้แคลไซต์ปูนเปลือกหอยครับดูไว้ครับเนี่ยยิบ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 ขาวๆนะครับ ดูไว้ครับเนี่ยแหละจะได้รู้ว่านี่คือแคลไซต์นี่ครับ แคลไซต์ครับ ที่ปูนขาวๆพวกนี้แคลไซต์หนาเนี่ยหนาตึบตับเลยครับสูงกว่าผิวพระอีกครับนี่ที่ถึงบอกว่าได้เปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับนี่คือ ดี เอ็น เอ ของพระสมเด็จคังนะครับ นี่ครับ สีสีน้ำเงินสีฟ้านี่ครับที่เขาเรียกกันนะครับ นี่คือ ดี เอ็น เอ วัดระฆังนะครับ เห็นไหมครับขาวๆพวกนี้ครับนี่คือพวกปูนเปลือกหอยครับจะขึ้นลักษณะอย่างนี้ครับนะครับ ที่บอกทำไมเขาบอกว่าพระสมเด็จคัง ไอ้ปูนเปลือกหอยเวลาไปตรวจเครื่องเซมทำไมเขามีค่าความหนาแน่นนะครับมากกว่า ยี่สิบ ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็นี่แหละครับ ไม่หนาได้ไงครับดูครับ หนาตึบตับเลยครับดูครับนี่คือความหนาแน่นของของปูนเปลือกหอยครับนี่ครับไปตรวจที่ไหนก็เป็นได้ก็เป็นของแท้เลยครับ เพราะว่าความหนาแน่นคือการเวลาครับการเวลานี่ครับเขาดูการเวลากันแบบนี้ครับนี่คือความหนาแน่นนะครับ ความหนาแน่นแต่คนชอบเป็นดูพิมพ์พระชอบไปเชื่อคนพูดเก่งชอบเป็นคนพูดไปเชื่อคนที่พูดมีนัยยะทำธุรกิจการค้าในตัวนะครับชอบไปฟังอย่างนั้นนะครับแต่คนที่เขาลงบรรยายแบบว่าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่มีไม่มีธุรกิจการขายพระไม่มีธุรกิจมีแต่มีแต่คน ต้องการให้คนมาร่วมสร้างนะครับสร้างนะครับนะครับคือไม่ไม่ค่อยชอบอะครับ นี่ครับ คือ คนต้องดูด้วยครับ ใครคนที่ลงลงด้วยมีนัยยะ เพื่อเผยแผ่กับมีนัยยะเพื่อทำธุรกิจทำพุทธพาณิชย์มันแตกต่างกันนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับ นี่คือวิธีการดูของเก่าโบราณแล้วก็ประเมินประเมินที่ แล้วก็ประเมินสิ่งที่เขาลงไปน่ะทำเพื่ออะไรนะครับแล้วก็ประเมินดูนะครับหัดคิดเป็นประเมินนะครับดูครับ นี่คือ ดูครับของเก่าจะเป็นอย่างนี้ครับดูครับนี่คือ นี่ครับ ดูไว้ครับนี่คือปูนเปลือกหอยครับเนี่ยดูกัน เขา หลุดลุ่ยนี่เขาอยู่เนื้อผ้าอยู่ด้านในครับคือเขาสูงขึ้นมาครับดูครับปูนเปลือกหอยหมดเลยครับนี่เขาสูงกว่าเนื้อเนื้อผ้าเขาบอกเขาอยากเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงข้างบนนี่คือแคลไซต์นะครับเนื้อผ้าอยู่ข้างล่างนะครับนี่ครับพวกนี้เขาสูงขึ้นมาครับคือเขาตกผนึกไงครับนี่คือการตกผนึกนะครับของปูนเปลือกหอยนะครับ นี่คือแคลไซต์ที่ว่าเวลาเขาไปตรวจกันนะครับตัวเขาจะตรวจตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับ ต้องชี้จุดตรวจตรงนี้ตรงไหนเรามีขาวๆที่ตรวจตรงนี้ครับเขาเรียกความหนาแน่นนะครับความหนาแน่นนะครับ ความหนาแน่นของพระนะครับนี่ครับดูไว้ครับเนี่ยความหนาแน่นหมดเลยครับพวกนี้ครับ ไม่ใช่เนื้อพระนะครับวันนี้คือปูนบะคอยนะครับแคลไซต์ เนี่ยแคลไซต์ถ้าเนื้อพระอยู่นี่ครับนี่ เนี่ยเดี๋ยวจะหาเนื้อพระให้เจออ่านี่เนื้อพระเจอแล้ว นะครับเขาเล็กมากครับนี่ครับเนี่ยเนื้อพระครับปูนเบือกหอยกับข้าวสุกจะกล้วยเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเหลือเรื่องเหลือพวกนี้ก็น้ำมันตับอิ๋วนะครับเนี่ยดูไว้ครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ